เอาละครับวันนี้ Over Top Up ได้จัดโปร Gunship Battle นะครับ Crypto Conflict ได้มีโปรโมชั่นนะครับในการเติมทุกแพ็คในเกมนะครับย้ำว่าเติมทุกแพ็คในเกมนะครับแค่เพื่อนๆถ่ายรูปแพ็คที่เพื่อนๆต้องการเติมนะครับแล้วส่งให้กับ Over Top Up ทางไลน์หรือ Facebook นะครับผมจากราคาในเกมนะครับเราจะเห็นราคาโปรโมชั่นแพ็คคร่าวๆนะครับสองร้อยสอง เพชรนะครับผมในเกมเนี่ยจะเติมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับแต่ Over Top Up เติมให้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อไปที่ Over Top Up นะครับสำหรับเกม Gunship Crypto Conflict นะครับผม
เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกม NFT ระดับฟอร์มยักษ์นะครับ ระดับ เอ เอ เลยกันเลยทีเดียวนะครับผมในรูปแบบของเกม อาร์ พี จี ที่สร้างขึ้นนะครับในระบบของ DeFi และก็ Illuvium นะครับ Illuvium นะครับเป็นเกมที่บอกเลยว่าการผจญภัยนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันกับโปเกมอนนั่นเองใน chain ของ Etherium Blockchain นั่นเองนะครับผม รูปแบบของเกมนั้นเราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับจากเรือขนส่งทางยานอวกาศนะครับและก็ได้ค้นพบนะครับผมดาวเคราะห์ที่มีสัตว์ร้ายและทรงพลัง แล้วในดาวดวงนั้นนะครับเราก็จำเป็นต้องได้ไปทำการนะครับจับสัตว์ร้ายนั่นเองนะครับที่จะนำมาเป็นสัตว์ของตัวเองและครอบครอง NFT ตัวนั้นนั่นเอง วิธีการเล่นกันบ้างนะครับสำหรับเกม Illuvium นะครับผมเริ่มต้นนั้นเราต้องได้สร้างตัวละครของเรานะครับแล้วก็ออกผจญภัยนะครับในระหว่างนั้นนะครับเราจะค้นพบกับสัตว์ร้ายต่างๆนะครับแล้วถ้าเรานะครับเอาชนะได้นะครับผมเราก็ต้องจำเป็นนะครับก็จะมีคำว่า shard นะครับผม shard นี่ก็คือลูกบอลนั่นเองนะครับไว้เก็บ เจ้าตัวโปเกมอนนะครับไว้เป็นของเรานะครับเราก็จะได้ NFT ตัวนั้นมาครอบครองนั่นเองสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือผู้เล่นสายฟรีเนี่ยเราสามารถมี shard ฟรีได้นะครับทางเกมเนี่ยก็จะมอบของฟรีให้กับเรานะครับที่ใช้จับโปเกมอนนั่นเองเนี่ย การที่จะใช้ shard ฟรีในการจับโปเกมอนครับเราก็จะจับโปเกมอนได้เฉพาะบางตัวที่มีพลังน้อยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนั้นผู้เล่นก็จะปลดล็อกนะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนสามารถเข้าไปอ่านและหาข้อมูลต่างๆของเกมนี้จาก White Paper ได้นะครับผม